คนที่มีศาสนากับคนที่ไม่มีศาสนาแตกต่างกันไหม อันนี้น่าจะแตกต่างนะ มีกับไม่มี ก็อย่างที่บอกว่าศาสนาเนี่ยมันเป็นคำสอน ทีนี้คนที่เขาไม่มีศาสนาเขาจะเอาคำสอนมาจากไหนอ่ะ เขาสามารถสอนตัวเองได้ไหม แล้วเขามีความรู้ความสามารถในการรู้เรื่องราวต่างๆนั้นจากอะไร ถ้าเขาไม่มีศาสนาแล้วเขาบอกว่าเขาสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรดีอะไรอะไรไม่ดี หรือใช้หลักเกณฑ์ที่เรียกว่าเดินตามกฎหมายบ้านเมือง คำถามคือบางอย่างของกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่ได้เข้ากันได้กับคุณธรรมจริยธรรมนะ การที่เดินตามกฎหมายบ้านเมืองเพียงอย่างเดียวแต่ไม่เดินตามกฎคุณธรรมจริยธรรมก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีนะ เราก็เห็นอยู่ว่าหลายครั้งหลายคราวที่กฎหมายเนี่ยไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการหรือความรู้สึกของเราได้ บางอย่างรู้สึกว่ากฎหมายตัดสินแบบนี้ไม่ยุติธรรมไม่ชอบธรรมแต่มันเป็นไปตามกฎหมายอย่างเงี้ยคนเก็บเห็ดอย่างเงี้ยที่ติดคุกแต่คนที่ทำอะไรที่ผิดพลาดทำลายไม้ตัดไม้ทำลายป่าแต่ก็กลายเป็นรอดแต่คนเก็บเห็ดในพื้นที่ป่าสงวนอย่างเงี้ยแค่เก็บเห็ดกับติดคุกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเป็นกฎหมายไหมเป็นกฎหมายแต่คำถามคือมันเป็นคุณธรรมจริยธรรมไหมมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดดังนั้นการเดินตามกฎหมายก็ยังไม่ใช่ที่จะเป็นตัวตัดสินได้ว่าเป็นคนดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาเองนะ